นี่ครับผมจะสอนทำแบบนี้เลยครับนี่ครับ เมื่อกี้ผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับกดผิดจริงๆครับกดผิดจริงๆครับ ทำระยะออกมา นี่ครับ ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วสีเหลืองครับสายเหลืองครับ ยอมเบา เอาตามที่ไปต่อไปเอาให้คุณวางตรงนี้ไว้นะครับ วางตรงนี้ไว้นะครับวางไว้ไม่ต้องวางก็ได้ ผมสอนทำกองเลยนะครับ สอนทำกองครับผมเอาเป็นกองน้ำเงินเลยนะครับตั้งเล็บตรงนี้ครับ แล้วก็เอาไม้ไม้อบมาครับไม้อบอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ครับนี่รั้วเอาเป็นรั้ว นี่ครับ ทำฉาก ดนตรีครับดนตรี สอง สอง ฉาก ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับ ฉาบผมจะเป็นสี ฉาบผมเอาเป็นสีเหลืองนะครับฉาบ นี่ครับเอาเป็นฉาบฉาบ ฉาบ ฉาบ กอครับผมเอาเป็นสีฟ้าครับ ฟ้า ฟ้า ฟ้าฟ้า เก้าอี้ครับเก้าอี้เอาเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ผมสอนทำคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดใช่ไหมครับคีย์บอร์ด นี่ครับให้คุณเอามาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ คีย์บอร์ดสีขาว นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็จะทำโต๊ะครับโต๊ะนั่งครับโต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งครับ อันนี้ครับก็เสร็จไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่กระจก กระจกกับประตูครับกระจกกับประตู
เฮ้ยกินแล้วก็พะโล้เข้ามาอีก เฮ้ยแล้วบ่เก่ง แตกแตกแตกดี มันอีกมันเก่ง มันมาแทงดื้อ
ไม่วางไม่วาง ทำถ้าทำทำ